สบายดีจะพาทุกคนไปเบิงตาบวัดตื้อสักก่อนไปเบิงตาบเนาะมาเห็ดเวียกกับมีนะ้ำมีตาบเนาะจะพาไปเที่ยวส้มตาบ บบบ่่มาาายยทุกีเเเคืฮโอตัดสวยงามหลายเนาะไปเที่ยวส้มได้เด้อพี่น้องเอ้ยใครอยากไปก็มาเด้อไปเที่ยวตัดเที่ยวเที่ยวผู้เนาะสามารถเพ็รแดงทองเที่ยวได้เลยมีตาดสวยงาม

ยามนี้ตาอาจจะบอกงามปันไดเนาะน้ำยามบุทันเดรยคขันหอดยามฝนเนาะน้ำจะไรโอ้น้ำจะไราตาบกังงามงามล้าเลิศมากตาบนี่ยใครอยากไปเสียเที่ยวมาเที่ยวมาไทายฮูบได้เด้อพี่น้อง yeah บาดนี้กะงามเติบเนาะจมจบว่าทางไปกะยากในจักหน่อยต้องไปขึ้นภูถ้าบ่ขึ้นภูก็โอ้ยมันบ่สามารถเบิ่งได้เบเรตี้มันกะจามโอ้ย โอ้ยกว่าสิบพันมันได้กวะว่าอยากเติบโอ้มี 3, สามซีซั่นคนเด้อตาดในเด้อพี่น้องอันนี้ซันหนึ่งแตมาฮอดนี้เนาะอันนี้คือซันทีสองไปไปไปยังน,นี่ซันทีสองขึ้นบ่นอเออโอ้ตัดจังแม่น,ามนงามสวยงามายนี่โอ้มีทางขึ้นอีกเด้อพี่น้องนี่ซันทีสาม นามกัะจะนอยลงนอยลงโอ้เป็นตางานเทงามว่าเนาะโอ้ยเนาะตาตานี้ใคทอยากมากกะมาะไรเด้อพี่น้องจะพาทุกคนไปบึงเลยนี่ปิสมตัดที่สวยงามออกบอ่อเนาะอ๋อโอ มาเบ่งเด้อสาบเบ่งสาบอืวลงก้อนสาลงในเบอี่โอ้ตามขึ้นมัไกยังไงในวัดตาลงนี่ยากยากจะกน้อยนาะโอ้บเนี็นสดชื่นะเรือเดี๋ยวเนเสรายังไงอะไรก็มีไเอ ต้องไอ้น้องมาเที่ยวตันยังกบฮูเนาะบุญยังไม่ซื้อเน,ะนาะนำมาทำตังซื้อเน,ะนาะน้องนี่มาทำตังซื้ออู้หูีบยากแล้วโอ้ยอืมคลิปกระจบยางเท่านี้ฝากทุกคนสวยกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจให้ป่าวใส่ทา่วแดงเลยด้ว ซอยฝากติดตามซองในเด้อทุกคนอย่าลืมให้กำลังใจในสมาครคอมเมนต์คอมเมนต์ได้